สวัสดีครับ คุณแม่ประไพสายจวดครับผม
สวัสดีค่ะ แม่ประไพ
<coughs> แม่ประไพสายจวดเสียงหัวคือเสียงสวรรค์ครับผมเสียงดีหลายเสียงหัวนี่
เสียงว่านี่มันม่วนแต่ใด
<laughs> ฟังเสียงหัวนี่ก็พอฟังล่ะครับผมเนาะ
<laughs> ค่ะ
โอ้ยคนเสียงดีนี่แหล้วเฮ็ดจังไดเนาะครับผมเนาะ <laughs> เอาบ่เอาแต่เสียงหัวเด้ต้องเอาความฝันเอาตัวเลขไปฝากพี่ต่อน้องนำ
เอา ความฝันนี่ก็เอา
เอาฝันก่อนแม่ฝันก่อนฝันเรื่องเล่าเป็นจังไดฝันเรื่องเล่าเป็นจังได
ฝันแม่นบ่นี่ ฝันว่า
ครับ
ไปลงเรือคือเก่าบักเฒ่านั่นพัดตายแล้วล่ะ
มักเท่าใดบัดนี้
บักเฒ่าเจ๊กเฒ่าเฮานั่นล่ะอันเฒ่าแก่เล็กเนี่ย
<laughs> โอ้แต่แก่เก่าซื่อๆก็พอละแม่แต่แก่เก่า
ก็ลอกตาย แม่น บัดนี้ผู้หนึงเพิ่นย่างขึ้นบ้านเพิ่นบ่เว้านำอยากไปลักเอาหมากอีหยังของเขาดอกอันเจ้าของก็อยากไปลักบัดนี้เฒ่าแก่เพิ่นย่างเข้าไปบัดนี้เพิ่นว่า อีจุจีเพิ่นว่าเพิ่นกำมือจังซี่ กำมือให้เจ้าของ
บอกนะแม่
เฒ่าแก่นั่นเฒ่าแก่เก่านั่นล่ะเฒ่าๆนั่นล่ะ
มันหมายความว่าจังได
กำ เจ็ดก็เป็นเจ็ด
โอ้
ศูนย์ในมือกำปั้น
เจ็บก็คือเจ็ด
แม่น
กำปั้นยกขึ้นอันเดียวก็เป็นศูนย์
แม่น
คันรวมใส่กันก็จะเป็น70
แม่นบัดนี้เพิ่นย่างกลับไปในเฮือนเพิ่น มึงสิมาลักหยังกูเพิ่นอีจุจีเพิ่นด่าว่าด่าทางนี้แน่เพิ่นเคยด่าเนาะอีจุจีจุจีน่ะจักเพิ่นด่าอีหยังเอาก็บ่ฮู้เนาะ
<laughs>
มึงจะมาขโมยกูทำไมเพิ่นอีจุจีเพิ่น
โอ้ ความเป็นจริงตะกี้เฮ็ดงานนำเพิ่นเพิ่นก็บอกจังซี่ดีบ่
แม่นเพิ่นเคยด่า
โอ้ในความฝันก็ยังบอกจุจีอยู่เนาะ
บัดนี้ย่างไปหาเพิ่นแต่ว่าคนนั้นเพิ่นก็ย่างขึ้นบ้านก็ว่าสิไปลักเอาของเพิ่นนั่นล่ะลักเอามากิน บัดนี้เพิ่นก็ย่างขึ้นบ้าน อันเฒ่าแก่ตัวนั้นอันที่ว่าเพิ่นเคยบ่หยังดอกเฒ่าแก่ตัวนั้นเพิ่นบ่เคยด่า
อือหือเฒ่าแก่เฒ่าแก่จะมีสองคน
ผู้นี้ด่า แม่น
คนหนึ่งที่ว่ามักว่าให้แม่ประไพว่าจุจีแต่ว่าคนหนึ่งที่บ่ค่อยเว้าให้
แม่น แม่น
คนนั้นย่างขึ้นเทิงบ้าน
แม่น
อ๋อ
ว่าสิไปลักของเขาหรือบ่ได้กินซ้ำเพิ่นใส่กุญแจไว้
ครับ เอา
<laughs> อย่าบัด ก็เลยว่าหือ บัดนี้ตัวนี้ก็เลยว่ามาฝันว่าเฒ่าแก่นี่ก็เป็นเจ็ดเนาะ
ครับ
ก็เป็นศูนย์เพิ่นกำกับปั้น
ครับ
แต่ว่าตัวนี้นั่นก็สิเอาอัน15นี่เด็กน้อยเพิ่นมาหาให้เพิ่นว่าอีแม่ เอาในเด้อเพิ่นว่า15อันเว้าความฝันน่ะเด้
กุมารทองบ่
ก็บ่ฮู้
อ้าวบ่แม่นเธอกลับมาบ่แม่
บ่ทันฮู้เพิ่นว่า15เอาในเด้ออีแม่เพิ่นว่า
เด็กน้อยผู้ชายหรือแม่หญิงบัดนี้
ก็ยังว่าเด็กน้อย ผู้ชายเพิ่นมาหาแม่
ผู้ชาย อืม
อีแม่เพิ่นว่า15เอาแน่เด้อ
เอาเป็นหยังสิจำลูกจำเต้าเจ้าของบ่ได้คันว่ากุมาร
ก็บ่ทันได้ฮู้แน่เนาะเพิ่นหนีโดนล่ะ
อ๋อ หนีโดยจนจื้อหน้าบ่ได้แล้วอาจสิแม่นกุมารทองเฮาก็เป็นไปได้
แม่น อันบ่แม่นกุมารทอง
หรือบ่แม่นก็ได้
บ่แม่นแต่ว่าแม่ว่ามันบ่แม่น
บ่แม่นแม่นบ่
แม่นแต่ของเฮามันเป็นสีดำ
อ๋อ
ตัวนี้มันเป็นสีทองทองเพิ่นมาฮอดเพิ่นว่าเอาแน่เด้ออีแม่เพิ่นมา15
อ๋อ สีทองกับหมู่เพิ่นก็ได้ตัวเพิ่นเคยมาสิเคยเห็นกันก็สิมาติ
จักว่าแม่ก็ว่าจังซั่นล่ะ
อ๋อเพิ่นมาหามาบอกแม่ประไพว่า15
เออ
แล้ว 22นี่เด้บัดนี้เอ้า
ก็เลย อัน22นี่บอกมาลดลงมาเพิ่นว่า เอาในเด้อเพิ่นว่าอันจักผู้ใดมาบอกอีกไปนอนโรงพยาบาลใด
อยู่โรงพยาบาลบ่ครับนี่
แม่น
22นี่
แม่น อันเงินก็บอกกับแม่บัวแล้วน้องอ่ะ ก็ว่าเงินน่ะ มันมีอยู่หั่น22 22นะอันเตียงน่ะเพิ่นไปนอนจังใดจังมีเงินอีก พ่อเพิ่นไปนอน
เตียงเพราะว่าไปนอนนั่นมีเงินอยู่หัวเตียงจังซี่บ่ครับ
แม่น
จักเหรียญก่อ
สอง
2เหรียญ
แม่
โอ้หรือเอาตีให้เป็น22
เที่ยวก่อนก็ว่าเป็นอัน77นั่นดิ
เอาผู้ใดสิมาบอกตัวเลขซั่นหมายความว่าจังได๋บ่บอกนะ
อันตัวนี้บ่หมายคนที่มาบอกนี่1 1 1 5 1 5คนที่มาบอก
อ๋อแต่ว่าไปโรงพยาบาลน่ะบ่ได้มีคนมาบอกแต่ว่าเห็นเงิน
แม่นก็เลยเปรียบเทียบใช้เงิน
อ๋อครับผม เลยคิดว่าน่าจะเป็น22ก็ได้
แม่น
เพราะว่าเห็นเงินเหรียญบาท2เหรียญ
แม่นว่าสิถือมาไดเพิ่นอย่าว่าอันสิเอาหลานสาวบ่ให้ เงินน่ะ22 บาท
เขาเจ้าจ้างไว้บ่จักจ้างอันนี้ไว้เขาเจ้า
ก็ยังว่านั่นล่ะไปเที่ยวก่อนก็ว่าอันไทยถอนออกเนาะพอเทือง
เอ อสิไปเอาของเขามาเฮ็ดอีหยัง
ก็เลยบ่เอา
<laughs> นั่นล่ะ สิเอามาเฮ็ดอีหยังเงิน2 บาทหนึ่ง
ก็เลยบ่เอาก็เลยบ่เอา
เขาเจ้าลางเทื่อเขาอาจสิจ้างไว้ก็ได้ผู้เขานอนก่อนเนาะพ่อเนาะเขาเจ้าอาจสิจ้างไว้เออเอานี่เด้อเงินข่อยจ้างเจ้าไว้ข้อยบ่ได้ไปดอก
บ่แม่นจ้างไว้แล้วเขาไทยถอนออก
นั่นล่ะเขา
ไปเมื่อบ้านไป
แม่นเออนั่นล่ะผมบอกบ่ถูกเขาติดก็บอกยังไงเขาติดสินบน
ก็ยังว่าบ่เอา แม่น
บ่ทันได้ให้เอาไปจังซี่นะ
แม่นก็ดีล่ะก็เลยว่ามาตีใจ22
ครับ
แต่ว่าตัวนี้เขามาบอกให้อีหลีแต่ว่านี่ฝันน่ะฝันเห็นเฒ่าแก่
เอาบัดนี้คัน3ตัวนี่701522นี่ พอเที่ยงเขียนใส่กระดาษไว้ให้แม่ไพ่แม่ไพ่เพิ่นสิลืมครับผมก็เลยเขียนไว้เพิ่น
ค่ะ
3ตัว17อ๋อ70 1522นี่คันให้แม่ประไพมักนี่แม่ประไพมักตัวหลายๆกว่าหมู่
70ค่ะ
70เป็นหยังคือมัก70หลายกว่า
มักแฮงเฒ่าแก่
เพราะว่าเคยฝันหาเห็นเพิ่นในลักษณะจังซี่แล้วมันออกจังซี่บ่ครับ
แม่น
เอามาปากกามาสีแดงมาเบิ่งแม่ ผมสีวงกลมให้
<laughs> มักแฮง
นี่ มักแข้งก็คือ70เนาะเพราะว่าเคยฝันเกี่ยวกับเฒ่าแก่คนนี้ปรากฏว่ามันเคยออก
ครับ แม่น
ครับผม อ้าว แม่ประไพเพิ่นเขียนไว้อยู่ดอกครับผมพอเที่ยงย่าน
นี่ล่ะ
FC เบิ่งบ่ชัดเจนเนาะพอเที่ยงก็เลยเขียนตัวใหญ่ๆพี่น้องได้เบิ่งเนาะ มันจะมีอยู่สามตัวเลขครับผมเลขสามหาง แม่ประไพเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเถียงกันผิดกันกับเฒ่าแก่เก่าลงเลื่อยครับผม เนาะเพิ่นก็มักว่าให้แม่ประไพอยู่เรื่อยว่ากุจีกุจีว่าซั่นแต่ว่าแม่ประไพก็ว่าบ่ฮู้จักดอกคำว่ากุจีหมายความว่าอีหยังกุจีเขาก็มีแต่มาขัวกินแล้วเนาะแม่เนาะแซ่บคือหยังนี่เนาะ เออเพิ่นก็เลยตีว่าเจกก็คือเจ็ดเพิ่นยู่เพิ่นยกกำปั้นขึ้นกำปั้นเอาสู้กำปั้นขึ้นกำปั้นหนึ่งก็เลยตีเป็นเลขศูนย์ได้ให้เป็น70แม่ประไพก็มักเลขตัวนี้หลายกว่าหมู่15นี่เป็นเด็กน้อยครับผมอาจจะเป็นกุมารทองก็ได้เนาะเพราะว่าตัวสีทอง เพิ่นมาบอกเสือในเด้อแม่15ว่าซั่น22นี่ คุณแม่ประไพเพิ่นไปนำพวพวไปนอนโรงพยาบาลครับไปตรวจหมอโอ้บ่แม่นไปนอนให้หมอตรวจ <laughs> เนาะครับผมเนาะเห็นเงินอยู่หัน2เหรียญครับผมเพิ่นก็เลยว่าน่าจะเป็น 22 เด้อเพิ่นว่าอ่ะอาศัยกันยกให้พี่น้องเบิ่งแม่
น่าสิได้หัวอีกละบาดนี้ เด้ อ จังสิล่ะให้โชคให้หมานเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ
ครับนี่เด้อครับผมท่านผู้ชมไผมักลองแคปหน้าจอไว้เบิ่งครับผม คุณแม่ประไพว่ามัก70หลายกว่าเพราะว่าเคยฝันเกี่ยวกับ เฒ่าแก่เก่าผู้เพิ่นเป็นเจ๊กนี่ล่ะปรากฏว่ามันเคยถือครับผมเพิ่นเลยว่ามักหลายก็คือ70 15ก็มักคือกันอยู่ดอกครับแต่ว่ามันก็มักบ่แห้งซ้ำ70เนาะ22นี่เห็นเงินเหรียญบาท2เหรียญ ไผมักตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะอย่าให้ผู้ใดตัวใดครับผมอย่างผู้เฒ่าเองมาติดตามให้ก็แค่เป็นแนวทางครับผมแนวทางของฉลากกินแบ่งของรัฐบาลไผมักค่อยจัดไผขัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนาน สุดท้ายนี่ท่านใดมาชมคลิปนี้ขอให้มีโชคมีลาภเด้อครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนครับผมถือ ทั้ง70ทั้ง15ทั้งบนทั้งล่างแบบตรงๆได้มีเงินมีคำกันสมุทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาดซอยขาย สีพึ่งน้องช้างผู้ใดได้ไปซอยขาดซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผมขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ประไพขอบคุณหลายๆ
สวัสดีค่
ค่
ครับ
ะ
ะขอบ
สีเผิงน้องสร้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ใส่เห็นผู้ใส่หลง หรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขาย เคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมาไปได้ง่าช้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน
อืม
นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับผมนะ <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจังซี่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปูเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปูเปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปูวิโรจน์ยัตนบนคือปูรอดทรงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปูรอดมาจากสายปูรอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปูรุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา